จากเกม
ขอลบทีโมตี้
ทำไม
เพราะว่ามันเคยทำให้กูกรี๊ดแตก
ผมขอเลือกเทโมตี้ เพราะว่าเทโมตี้มันทำให้กูหัวใจวายตายได้โอ้ยแม่งเถอะ
ทีโมตี้มันเป็นผีที่น่ากลัวมากสุดในเกมดอแล้ว
จริง
แม่ง jump scare ทีทำให้เรากรี๊ดเลยตอนฝั่งวีที่แล้วอะจริงไหม
จริง
เดี๋ยวเราบอกว่าเล่นเถอะมึงนะ
กูเลิกเล่นเลย
เอากรี๊ด
เขายัง
กำลังเล่น
โอเคสวัสดีครับวันนี้เราจะไปเล่น map obby นี้อีกแล้ว รู้สึกเกลียด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 ได้แล้วเว้ย ไปไปไป เสียงคีย์บอร์ดกูนี่ยังเก น้องกูมาทำอะไรตรงนี้โอ้ ฟึบฟึบ ปะแดง เย้ทำได้แล้ว
รู้สึกว่าจะอยากไปทำอะไรบ้างนี้จะไปเล่นแบบโมฮอค
ฮะ
จะอยากไปเล่นแบบโมฮอค
ไม่อยากเล่นแบบนี้อยากผ่าน ฟึบปั๊ม
อยากได้
ซีบี
ได้อันนี้มาพี่จะทำอะไรเป็นสิ่งแรก
จะเป็นสิ่งแรกเอ้ขอบคุณนะเพื่อน มาแม่มาแม่ อี มานะครับกระโดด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  กระโดด กระโดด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 โมหงมอก เมสอินไทย เล่นนะครับพี่ ฟาร์มแม่ ฟาร์มแม่ฟาร์มมาฟาร์มมาฟาร์มอุ้ย กาลากี กาลากีดูย ดีนะไม่ตกไกลมากไอ้ห่า
คาเล่กับคาร่า
รู้สึกเกลียด farmer อี โน่โน่รู้สึกเกลียด รู้สึกนะครับคำว่าเกลียดอะ แบบนี้นะครับทำให้ผมเกลียดมากที่สุดใน Roblox โน่ มาเลยดีกว่า มาเลยดีกว่ามาเลยดีกว่ามาเลยมาเลยมาเลยโอ้ยมาเลยมาเลย ไอ้สัตว์เอ้ยเกือบผ่านได้อยู่แล้วไอ้ อุ้ย
โคตรเกลียด
มา กูได้อันนี้แหละ วัดฮะ เอ้ย แค่ที่มึงจะทำอย่างนี้นะ โอ้ย ว้าว สกีบี้ฮิว ฮิว ฮิว อี เนาะ เอีย
ตกไปที่เดียวพี่กูเลย
ไปกันต่อ
ผิดนะฮะ
ไปมึงเจอ สกี้โว้ยอี วู อา
กูกระโดดไม่ติดกูต้องเสียใจ
เจียบฟรีโว้ย
เออเลี้ยว
มากันต่อไป
กันต่อ
เจเฟรม
ฮ่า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  เหี้ยโดนนิดเดียวเองเย้
อู้ รู้สึกท้อกับแมปนี้เอออุ้ยไหนอ่อย อะไรวะ อุ้ยมาเลยดีกว่าเอาใหม่เอาใหม่ ผมจะไม่หัวร้อนนะครับวันนี้ วันนี้เป็นวันดีที่กูไม่ชอบแบบนี้ วันนี้เป็นวันดีนะครับ ที่ผมไม่ชอบวันนี้ เฮ้ย เย้กระโดดกระโดดฮอกเฮ้ยฮอกฮอกเฮ้ยฮอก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 เฮ้ยอ้าวฮอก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  เย้สกี
กูเกือบตกน้ำกูเกือบตกเกม น้องเกือบตก กูตก
Yes อย่ากินอย่ากิน
อ้ายยี่สัตว์คู ว้า ได้อีเหลืองไอ้สัตว์ผู้ชมขี้มาแน่เลย
ฮะ
ไม่เอาพี่ตีมึงละ
เฮ้ย เอ้า
ไอ้ที่กูเลิกไปเล่น obby Snow White ดีกว่าไอ้เหี้ย
พี่สโนไวท์ว่าแต่เดียว
obby Snow White อะไรมึงเลิกที่จากเรากูเลิกเล่นมึง3 2ให้